สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พูดถึงน้ำหอมบ้างนะคะ สีที่กำลังมาแรงอยู่ในตอนนี้ ได้แก่สีม่วงนั่นเองนะคะ วันนี้น้ำหอมที่เราจะพูดถึงคือตัวนี้ กับหัว ดูขวดทุกคน มันคือสีม่วงแบบละมุนมาก แล้วก็หอมมาก หอมแบบไม่หวานมาก ไม่หวานจนเลี่ยน แต่คือหอม สำหรับผู้หญิงน่ารักน่ารัก กลิ่นนี้นะทุกคน ราคาแบบเบามาก แค่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ใครสนใจนะคะ ทักเข้ามาใน อ่า inbox ได้เลย แล้วก็มีหลายสีนะ แต่ว่าวัน วันนี้เราแค่สีม่วงมาทดลอง แต่คือกลิ่นนางหอมนะคะ ก็เลยเอามาบอกทุกคนก่อน ราคาเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ดูขวด อืม เดี๋ยวนะ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ